พิมพ์สำเนาระบบดิจิตอลของ Ricoh นะครับ เครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องรุ่น เอ สาม นะครับ ความละเอียดของเขาหกร้อย dot เครื่องเขาเนี่ยสามารถที่จะลิงก์การทำงานผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลยเป็นระบบ network นะครับ คือมี user ใช้หลายๆคนก็สามารถที่จะทำงานได้นะครับ ตอนนี้เราผมกำลังสั่งผ่านนะครับ ข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ คือเราจะใช้วิธีเอาต้นฉบับมาวางบนหน้ากระจกก็ได้นะครับ หรือจะเอาข้อมูลที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราอยู่แล้วเนี่ยสั่งยิงผ่านออกมาได้เลยนะครับ เราก็เพียงแต่ใส่กระดาษ เราจะใส่ เอ สี่ หรือ เอ สาม เราก็เลือกใส่กระดาษเอานะครับ เครื่องก็จะออกมาให้เราดู นะครับหนึ่งแผ่นก่อนนะครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายเส้นตัวเล็กๆหรือรูปภาพหรือตัวอักษรตัวเล็กๆเนี่ยครับ จะมีความคมชัดกว่าที่เราจะใช้การวางถ่ายหน้ากระจก เพราะว่ามันจะสูญเสียออกไป อย่างตัวนี้สมมติว่าผมตั้งจำนวนพิมพ์ไว้ที่หนึ่งร้อยแผ่น นะครับ ผมสั่งพิมพ์นะครับ นะครับ เครื่องก็จะพิมพ์งาน ปรับ speed เขาสามารถปรับได้ถึง หก ระดับนะครับ ที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบ แผ่นต่อนาทีนะครับ เพิ่มหรือลดได้นะครับนี่ครับลองดู นะครับ กระดาษที่ออกมาสำเนานะครับ ตัวนี้ผมเพิ่ม speed นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองรับกระดาษนะครับ ลดแรงกระแทกนะครับ สามารถที่จะทำให้กระดาษเนี่ยลด การตกลงมาอย่างเบาที่สุดนะครับ ตัวนี้ผมค่อยๆลดนะครับ นี่ตัวนี้ที่ร้อยแผ่นต่อนาทีนะครับ นะครับ หยุดก็สีแดงครับ ระบบหน้าจอของ Ricoh DD หกหกห้าศูนย์ ตัวนี้นะครับ เป็นระบบทัชสกรีน สามารถตั้งปรับจากตรงหน้าจอได้ อย่างตัวนี้เนี่ย เราจะตั้งในเรื่องของกระดาษหนา Standard เราก็กดที่ Standard หรือเปลี่ยนไปที่กระดาษหนา เราก็กดที่กระดาษหนา ไม่ต้องไปปรับที่เครื่อง ง่ายต่อการใช้งานและการสัมผัสนะครับ อย่างตัวนี้ผมจะตั้ง Skip Feed ก็คือปกติเครื่องพิมพ์สำเนา เราพิมพ์หนึ่งรอบกระดาษจ่ายหนึ่งแผ่น อย่างตัวนี้ผมตั้ง Skip Feed ไว้เนี่ยนะครับ เพื่อช่วยลดระยะเวลาในการตกสำหรับพวกกระดาษหนา พวกกระดาษไขหรือว่ากระดาษปกที่มีความหนาเขาจะช่วยลดระยะเวลาในการตกของสำเนาให้ช้าลงนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นะครับ ตัวนี้เขาจะหมุนสามรอบและจ่ายกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับ ช่วยลดระยะเวลาในการตก พวกกระดาษหนาพวกนี้ป้องกันหมึกซับหลังนะครับ ตรงนี้ช่วยงานได้เยอะเลยครับ ตัวนี้ผมลด speed นะครับ เราต้องการหยุดนะครับ ยกเลิกเราก็กดสีแดงหยุดพิมพ์ นะครับ แล้วก็ยกเลิก skip feed เข้าไปนะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องเนี่ย อย่างสมมุติว่าสำเนาออกมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราต้องการปรับสำเนาให้เลื่อนถอยหลังลงเราง่ายๆนะครับ กดที่ดูหน้าจอตัวนี้นะครับ ผมกดค้างไว้นะครับ ดูจากหน้าจอตัวนี้เนี่ย ผมกดค้างไว้ ผมก็จะให้สำเนาเขาเลื่อน ผมกดปุ๊บดูหนึ่งใบ นะครับ นะครับนี่ครับสำเนาสำเนาจากเดิมใช่ไหมครับ เลื่อนปรับเลื่อนลงมาเห็นไหมครับ ขยับเลื่อนลงมานะครับเจ็ดมิล สามารถเลื่อนสูงต่ำซ้ายขวาได้สี่ทิศทาง จากหน้าจอตรงนี้นะครับปรับได้สี่ทิศทางนะครับตัวนี้เราให้มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ วัสดุที่เปลืองส่วนที่หนึ่งนะครับส่วนที่หนึ่งเป็น นะครับตัวนี้ผมดึงกระดาษถาดลงอัตโนมัตินะครับ ความเร็วในการทำต้นฉบับเนี่ย เอ สี่ ในสิบเก้าวินาทีนะครับ นะครับ ตัวนี้คือตัวกระดาษไขใส่ค่อนข้างง่ายนะครับใส่เหมือนม้วนกระดาษแฟก ใส่ไข นะครับแล้วก็ ตัวหมึก นะครับ ตัวนี้ดึงลูกโมตัวนี้ออกมานะครับตัวโมเป็นตัวรางรุ่นใหม่ถอดวางได้เลยนะครับตั้งวางได้เลยนะครับง่ายตัวหัวรางอยู่ด้านบนไม่ไปโดนกระดาษแซะจากด้านล่างถอดตั้งวางได้ง่ายนะครับตัวนี้เราวิธีการเราเปลี่ยนสีเดี๋ยวเราจะใส่ลูกโมนะครับตรงนี้ผมอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับถาดกระดานทางในกระดาษตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นฝั่งลูกโมหรือว่าในกรณีกระดาษติดตัวนี้เราสามารถหยิบออกได้นะครับ ตัวนี้กล่องเก็บไขถ้าเต็มเมื่อไหร่เขาเตือนที่หน้าจอนะครับสัญลักษณ์สีแดงเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนไขตัวเป็นทั้งตัวอ่านภาษาอังกฤษนะครับเป็นระบบทัชสกรีนอ่านตัวอักษรหลายบรรทัดดูง่ายถ้าเครื่องขึ้นสีแดงแสดงว่าเครื่องตอนนี้ไม่พร้อมที่จะทำงานนะครับตัวนี้ดูตรงนี้นิดนึงครับ ชุดทางเดินกระดาษตรงโล่งสะอาดดูแลง่ายนะครับตัวนี้เราใส่กล่องเก็บไขปิดเข้าไป นะครับตัวนี้ส่วนที่หนึ่งเมื่อกี้ให้ดูกระดาษไขส่วนที่สองจะให้ดูหมึกนะครับ หมึกเป็นกล่องกล่องกระดาษตัวนี้บรรจุภัณฑ์ซีซี ทั้งหมึกดำหมึกสีนะครับตัวนี้ใส่ง่ายนะครับเราใช้งานจนหมดวิธีการใส่กลับเข้าไปก็ใส่อย่างนี้นั่นเองครับ เรียบร้อยผมขอจบตรงนี้ขั้นตอนตรงนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์กระดาษไขให้ดูครับขอบคุณครับ